สวัสดีหนูหนู นี่ สวัสดีจ้า <laughs> หน้าตาบองเบลเลยได้ยินเสียงหันมาหมดเลย อัปเดตครับ การเจริญเติบโตของน้องๆ เจ้าขาวเจ้าดำ เจ้าขาวเจ้าดำแล้วก็ เจ้าสามสีครับ นี่กำลังน่ารักน่าชังเลยไหนดู ตอนนี้ครับลืมตาบ้องเบลหมดแล้วแต่ว่ายังไม่คลานออกมา สักเท่าไหร่ครับ ในอีกสักไม่กี่วันเนี่ย เดินชุลมุนชุลเกแน่นอน นี่ฮะ ความน่ารักน่าชังของ จอดฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ความน่ารักน่าชังของน้องๆ อัปเดตกันครับเนาะอัปเดต ให้ชมกัน อัปเดตให้ FC ทาสแมวได้ดูนะครับความน่ารักของหนูๆครับ ตอนนี้ก็ ลืมตากันทุกตัว ยังไม่มีส่งเสียงอะไรมากมายครับ เป็นคุณแม่ครับคุณแม่มาอยู่บนตักเรา นี่น้องมะลิครับคุณแม่ครับสบายมากเลย ขี้อ้อนครับขี้อ้อนน้องมะลิขี้อ้อนครับ ถึงจะเป็นคุณแม่แล้วก็ยังขี้อ้อนครับมาชอบมานั่งบนตัก ให้เรา ให้ดูจัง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  เจ้าดำ กำลังน่ารักเลยครับตอนนี้ เสือดำครับเสือดำแมวดำ อันนี้ดำดำทั้งตัวเลยครับดำเมี่ยมเลยไม่มีจุดไหนเปลี่ยนเป็นขาวเลยครับ คือดำทั้งหมดเลยเนาะ คือแมวดำครับผม นี่ครับผมเนาะ อัปเดตให้ชมกันครับเนาะ ความน่ารักของหนูๆ น่ารักมากครับ ออกไปไหนออกไปไหนนะ